เอ่อ มีร่านะคะ ก็จริงๆเป็นคุณแม่ลูกสอง แต่ก็ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับ บริษัท KNJ รักษาความปลอดภัยนะคะ มาประกวดวันนี้ก็คืออยากจะสร้างเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจให้กับลูกสาว แล้วก็อยากจะเป็น เอ่อ ทำอะไรใหม่ๆให้กับคนรุ่นหลังนะคะ ที่ผ่านการสมรสแล้วอะค่ะ อย่างแรกเลยก็ต้องทำตัวเองให้มีรูปร่างสวยอย่างนี้นะคะ
ทีนี้
ก็เวทีนี้ค่ะ มีราตั้งใจมากเลยในเรื่องของการที่จะมาเข้าประกวดทั้งการดูแลตัวเอง ดูแลผิวพรรณ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการสร้างบันดาลใจ เตรียมตัวในการสร้างแรงบันดาลใจอะค่ะ
แรงบันดาลใจ วันนี้ <chuckles>
โอ้ ปีนี้ค่อนข้างแรงนะคะ ไม่ ไม่ใช่ในเรื่องของความสวยอย่างเดียว ในเรื่องของทัศนคติเพื่อนๆนางงามก็ทุกคนก็เตรียมตัวมาอย่างดีมากๆค่ะ อ่า ไม้เด็ดของมีร่านะคะ ขายขำก่อน ขายขำแล้วก็ขายสวยนะคะ แล้วก็ขายความมั่นใจค่ะ
เออ
แล้วก็จะได้เป็นไอดอลให้กับลูกสาวตัวเองด้วยอะค่ะ
ไหมคะ
ประมาณค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณอยู่นะคะ <laughs> ก็อยากจะบอกแม่ๆทุกคนนะคะ ที่ เอ่อ เลี้ยงลูกอยู่บ้านหรือว่า ไม่ได้มีอาชีพเสริมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นแม่เราก็สามารถที่จะทำงานหรือว่าหาอาชีพเสริมให้กับตัวเองได้ อย่างมีร่าเนี่ยพอหลังจากเลี้ยงลูกแล้วก็มีเวลาไปทำงานสร้างคุณค่าให้กับตัวเองนะคะ ผู้หญิงทุกคนมีคุณค่านะคะ วันนี้นะคะก็มี TikTok นะคะ เพจครูมีร่า แล้วก็เพจครูมีร่านะคะ มีการเอ่อปรึกษาปัญหาด้านความรัก แล้วก็ในเรื่องของจิตวิญญาณให้กับทุกคนด้วยค่ะ